กลับมาตามต่อครับตี๋เล็กสายมันครับ คราวนี้มาดูจังหวะ ออกจากบ่อมาครับ จังหวะออกโตออกตัว ท่อใครจะลั่นกว่ากัน แต่ว่าลมค่อนข้างแรงครับผม เดก้าสีน้ำเงินครับคันแรก ไปแล้ว โอ้โห ฮีโน่หน้ายักษ์ครับ มาแล้วเป็นคันที่สองครับ มีเสียงแตรให้ด้วย ไปแล้ว โอ้โห อ้าวเปลี่ยนแผนครับผม ขออภัยครับมีการเปลี่ยนเส้นทางครับ ตรงนี้ก็มาแค่สองคันเอง เสียดาย อุตส่าห์พาวุ้นเส้นมาดักรอตรงนี้ ก็จะได้ครบทุกคันหน่อย
เขาไปหมดแล้ว
อ่าถ้าเขามาเส้นทางนี้อีกเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปในบ่อก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ตี๋เล็กสายมันครับ ตามต่อนะครับคลิปหน้าครับติดตามครับ